ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับวันนี้นะครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับ ฟัง Why I Join วันนี้โอ้สุดยอดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ คือจริงๆพี่ใหม่พูดนี่แหละ มันเป็นเรื่องที่จริงๆผมก็เตรียมไว้แนวๆนี้เนาะ แต่พี่ใหม่พูดได้ครอบคลุมมากเลยนะครับสิ่งสิ่งสิ่งที่อ่าสิ่งที่ผมเห็นเนาะก่อนอื่นขอบขอบคุณครูบีมด้วยนะครับ เห็นไหมครับทุกๆคำพูดของของแต่ละผู้นำหรือคนที่เข้ามาในห้องนะครับ มันจะเป็นคำพูดที่จะทำให้เรา อ่าอ่ามีมีพลังหรือสร้างแรงบันดาลใจได้นะครับ ตรงนี้เห็นชัดเจนได้เลยนะครับทำไมถ้าเราฟังถ้าฟังอ่าครูบีมวันนี้นะครับ ฟังตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับ ถ้าตั้งใจฟังนะครับ ตั้งแต่ครูบีม มานะครับ จนกระทั่งถึงคุณใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะได้เลยนะครับ ผมบอกเลยก็คืออ่าคำพูดในแต่ละคนเนี่ยจะมีจุดที่อ่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับ กับหลายๆคนนะครับ ผมถึงบอกว่าช่วงสำคัญเลยนะครับของของพวกเรานะครับ ก็คือช่วง Why I Join นะครับ Why I Join เนี่ยแล้วก็การสร้างแรงบันดาลใจของของผู้นำนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเห็นไหมสิ่งสิ่งสำคัญเลยนะครับ สิ่งที่ผมย้ำทุกๆ ครั้งเลยเหมือนที่คุณใหม่พูดก็คือเป้าหมาย นะครับ เป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการทำทำทุกๆอย่างทุกๆธุรกิจไม่ใช่เฉพาะออกแคนนะครับ เป้าหมายเป็นสิ่งที่เราจะต้องชัดเจนกับมันนะครับ ผมให้ความสำคัญถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดทุกครั้งในห้องนะครับ ว่าเป้าหมายเป็นเรื่องสำคัญ เห็นไหมครับ ครั้งแรกเข้ามาหลายคนนะครับ ถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เวลาเจอคำปฏิเสธ หรือเจอสิ่งที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือจะท้อ นะครับ แต่พอเราย้อนกลับไปดูเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราเราเราเห็นก็คือเนี่ยคือคือคือสิ่งที่จะเป็นตัวยึดเหนี่ยวให้เราเข้ามานะครับ และหลายหลายคนนะครับ หลายหลายคนมักจะออกไปพูด ผมบอกเลยวันนี้นะประสบการณ์ของพี่ใหม่นี่แหละ เป็นตัวตอบโจทย์ทั้งหมด นะครับ ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยว่านี่แหละ ตัวฉันคือหลายคนยังยังยึดตัวเองยึดหัวโขน ฉันเก่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ฉันเก่งฉันสามารถเรามีความรู้เราเราน่าจะทำได้นะตรงนี้ในเมื่อเราประสบความสำเร็จจากที่อื่นมา แต่พอไปลงสนามจริงนะครับ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญเลยนะครับ สิ่งที่ ที่เราได้จากประสบการณ์หรือ Why I Join ของพี่ใหม่อีกอย่างหนึ่งคือการเข้าเรียนรู้ เห็นไหมครับ ท่านเข้าเรียนรู้ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาเข้าห้องประชุม นี่นี่คือคนที่มุ่งมั่นจริงๆนะครับ เราเราเราลองย้อนกลับมาดูนะครับว่าทุกวันนี้เราเป็นแบบนี้ไหมวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าน้องจีโน่เขาอัดเทปนะครับให้เราไปเปิดทบทวนฟังซ้ำแบบตั้งใจเลยนะครับ ฟังซ้ำแบบตั้งใจเลยแล้วเราจะรู้ว่าเออเราควรทำยังไง จริงๆ <laughs> วันนี้ผมเตรียมตัวเรื่องไอ้นี้แหละเรื่องที่ว่าจะทำยังไงให้ให้เกิดธุรกิจให้ให้ทำไมหลายคนที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่มีผลลัพธ์ เกิดจากอะไรครับ ถ้าเราฟังเทปพี่ใหม่แล้วทำตามแบบพี่ใหม่นะผมบอกทุกคนประสบความสำเร็จ แน่นอน ลองลองไปตั้งใจฟังให้ดีนะครับวันนี้มีประโยชน์มากๆเห็นไหมครับทุกห้องที่เราไม่ได้เข้าเรียนนะครับ ใครที่ทีมงานของตัวเองไม่ได้เข้าจะรู้สึกรู้สึกไหมครับว่ามันน่าเสียดาย บางบางครั้งนะครับ ในหลายๆเรื่องเนาะอย่างอย่างเช่นการฟังสดกับการฟังเทปจะต่างกันนะครับ การฟังสดเนี่ยมันมันมันให้ฟีล มันมันไม่ให้ความรู้สึก นะครับมากกว่าการที่เราจะไปฟังเทปอย่างเช่นวันนี้เช่นเดียวกันครับที่เราจะเจอกับคุณเอฟบี้ นะครับเราจะต้องเข้าใจนะครับว่านักพัฒนาช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการทำในการนำ Off Wallet เข้าสู่ระบบ นะครับเพราะฉะนั้นงานของคุณเอฟบี้จะค่อนข้างยุ่ง นะครับวันนี้นะครับใครที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะเข้ามาทำไมเราฟังภาษาอังกฤษไม่เป็น ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงเดี๋ยวมันมีคนแปลข้อแรก แปลตอนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจเลยค่อยมาฟังซ้ำแต่สิ่งที่เราจะจะได้รับคือบรรยากาศ นะครับบรรยากาศ เนี่ยเราเราจะทำยังไงให้ทีมงานของเราได้เข้ามารับฟัง ได้ได้เข้ามาเห็นหน้าคุณเอฟบีได้เข้ามาฟังไม่รู้รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครเก่งนะครับเรามันไม่ใช่ภาษาเรา บรรพบุรุษของเรานะครับสิ่งสำคัญคือไม่เป็นไรเรามามาซึมซับบรรยากาศมาดูแววตา นะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวคุณเอฟบีให้เปิดกล้องแน่นอนเพราะฉะนั้น <laughs> เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่เปิดกล้องแล้วโอ้โหยังอยู่ในชุดนอนไม่ได้นะครับแต่ห้าโมงเย็นคงไม่มีใครนอนนะครับก็วันนี้นะครับผม ตื้นตันนะผมตื้นตันแล้วแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องฟังซ้ำในในในเคสของของของคุณใหม่เนี่ยอีกแน่นอนของพี่ใหม่เนี่ยอีกแน่นอนเพราะว่าตรงนี้นะครับเราสามารถอ่าแล้วจะส่งต่อด้วยนะครับส่งต่อให้กับทีมงานนะครับแล้วผมจะกำชับให้ทีมงานเนี่ยฟังฟังแบบละเอียดนะครับ ประโยชน์ได้มากเลยการที่เราเข้ามาเรียนรู้นะครับเห็นไหมครับเราอาจจะมีธุระนะครับหลายคนบอกว่าไม่มีเวลา เห็นไหมครับคุณใหม่ผมเองก็ไม่มีเวลานะครับในการทำเราเปิดร้านนะครับบางครั้งลูกค้าเข้ามา แต่เราเปิดฟังผมมาเปิดเปิดลำโพงนะครับเวลาทำงานไปด้วยนะครับเปิดลำโพงไปด้วย นะครับคือฟังตลอดนะครับ ฟังยังเข้าวันนี้ฟังอย่างที่ผมอย่างอย่างที่พูดนะครับ บางวันเราฟังคนนี้เอ๊ะประโยคนี้ทำไมเราเราไม่เคยได้ยิน จำได้ไหมครับผมเคยพูดว่าในแผนการตลาดเนี่ยผมฟังมาเป็นเดือนนะครับบางประโยคทำไมผมไม่ได้ยิน ผมเพิ่งมาได้ยินมาได้เอ๊ะกับอีกคนหนึ่งคน เขาพูดมาตลอดแต่ทำไมตรงนี้เราไม่ได้ยินหรือการอธิบายบางครั้งนะครับอย่างผมอาจจะอธิบายแล้วฟังแล้วมันดูเหมือนยากเนาะแต่หลายคนนะครับพอพอเข้ามาฟังอีกแบบนึงโอ้เขาอธิบายง่ายจังเลยมันเออทำไมมันมีวิธีการนี้แบบนี้ด้วยเหรอทั้งที่จริงๆมันมันเป็นอ่าวิธีการเดียวกันเพียงแต่คนที่อธิบายแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราเข้ามาแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับโดยเฉพาะจริงๆแล้วนะครับถ้าเจ็ดวันแรกเนี่ยเป็นไปได้ตั้งใจฟังแบบเต็มที่หรือตอนนี้เราเข้ามาเกินเจ็ดวันแล้วไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่ แค่เราเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับตั้งใจฟังมันแบบจริงจังใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง มาเริ่มต้นแบบใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง นะครับหลายคนที่อ่ายังยังไม่สามารถอ่า เปิดคนใหม่หรือมีรายได้นะครับให้ให้ฟังฟังฟังแบบซ้ำๆความรู้เบื้องต้นเลยสำหรับการทำ Oxcash นะครับจริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับขั้นแรกนะครับในการเข้ามาเรียนรู้อย่างอย่างผมเนี่ยจะเน้นเลยคนใหม่ก่อนที่เราจะออกไปพูดนะครับคนใหม่จะต้องเข้ามาเรียนเรียนรู้ก่อนอย่างน้อยสัก สองสาม วัน นะครับเพื่อให้เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะไปบอกต่อนี่คืออะไรและอะไรบ้างที่เราจะต้องเจอในคำถามนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับไปบอกบอกว่ายังไงรวยรวยแน่นอนทำตัวนี้รวยแน่นอนนะครับเขาจะตอบกลับมางั้นไปทำให้รวยก่อน <laughs> นะครับงั้นไปทำให้รวยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้านะครับนำสมาชิกเราเข้าเรียนรู้ในระบบห้อง Hot News เจ็ดโมงเช้านะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับจะมีห้อง ยู บี ที Team ในการวิธีการทำงาน นะครับจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นะครับแผนการตลาดนะครับที่เป็น standard ที่เราจะต้องเข้าเรียนรู้สม่ำเสมอก่อนช่วงแรกนะครับ สิ่งที่เรียนรู้สำคัญเลยนะครับเรื่อง why ผมทำไมผมเน้นย้ำเรื่อง why ตัวนี้แหละคือตัวปิดการขายนะครับผมบอกเลยสิ่งที่ผมใช้ปิดการขายก็คือเรื่อง why why ทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องมาดูเราจะต้องมาวิเคราะห์นะครับว่า prospect หรือเป้าหมายของเราคนที่เราคุยด้วยอ่ะเขาขาดอะไรอยู่ นะครับเขาขาดอะไรอยู่แล้วตัว Oxcash เนี่ยจะไปเติมเต็มให้เขาได้ยังไง นะครับอย่างที่คุณใหม่บอกนะครับเราเราเนี่ย เราเนี่ยจะอยู่ในในโซนไหนอยู่ในซีกไหนซีกระหว่างที่เราจะต้องวิ่งไปหาเงิน กับ ซีกที่เราให้เงินวิ่งมาหาเรา นะครับเราอยากอยู่ซีกไหนครับอยากอยู่ซีกที่เราต้องวิ่งไปหาเงินไหมนี่คือ active income นี่คือการลงมือทำนี่คือการที่เราจะต้องทำ ก่อนที่เราจะได้เงินกับการที่ให้เงินวิ่งมาหาเราเกิดจากการสร้างอะไรครับเกิดเกิดจากการสร้างสร้างเครือข่ายเกิดจากงานขยาย นี่คือเงินจะวิ่งมาหาเราอันไหนดูแล้วเหนื่อยกว่าครับ ให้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 เราไปตัดสินใจนะครับระหว่างเราวิ่งไปหาเงินกับให้เงินวิ่งมาหาเรา นะครับเอาแบบง่ายๆนะครับแล้วเรียนรู้ด้านแปด step นะครับแปด step เป็นเรื่องสำคัญนี่คือวิธีการทำงานนะครับความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสี่ด้านเรื่องอัตราดอกเบี้ยทบต้นเรื่องเงินเฟ้อหรือเรื่องอ่า เงินดิจิตอลต่างๆเรื่องเหรียญดิจิตอลต่างๆตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะอะไรครับ เพราะเรากำลังขายสินค้าที่จับต้องไม่ได้ นะครับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับอย่างคุณใหม่บอก ท่านถนัดขายสินค้าที่จับต้องได้แต่ตอนนี้เรามาอยู่ในโหมดของการที่เราไปขายสินค้าที่จับต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ ที่สุดก็คือความรู้ นะครับอ่ะผมสรุปความรู้เบื้องต้นสำหรับการทำ Oxcash ง่ายๆนะครับหลายคนที่ไม่รู้ มันทำให้เกิดความไม่มั่นใจในการที่เราจะไปบอกต่อกับผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเลยตอนนี้หนึ่งเราเปิดกระเป๋าเป็นไหม นะครับการเปิดกระเป๋าเป็นไหมแต่ก่อนที่เราจะเปิดกระเป๋าเป็นนะครับเวลาเราไปแนะนำทุกคนนะครับเน้นเรื่องการเปิดไลน์การใช้ไลน์ในการใช้ห้องประชุม เห็นไหมครับ พูดแล้วเราจะเห็นภาพชัดเจนสมัยก่อนเราจะต้องไปเรียนรู้ที่บริษัทนะครับจะต้องเดินทางบางคนอยู่ต่างจังหวัดต้องเดินทางเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเราใช้เทคโนโลยีหรือเราใช้ที่เราเสียค่าอินเทอร์เน็ต นะครับใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ อย่าไปเสียเวลากับการไปดู TikTok อย่าไปเสียเวลาในการสร้างรายได้ให้กับคนอื่น นะครับเอามาสร้างรายได้ให้กับตัวเองอดทนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนิดนึงหลายคนไม่ชอบเรียนรู้นะครับ ชอบชอบความสบายชอบความง่ายๆนะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้แหละจะสร้างให้เราเกิดเกิดเงินวิ่งเข้ามาหาเรานะครับการเปิดปิดไมค์การแชร์หน้าจอนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับการอธิบายการความเข้าใจในเรื่อง หก วาย นะครับการเข้าใจในเรื่องของแปด สเต็ป นะครับการรู้จักการใช้ระบบ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้าโมงเย็นนะครับใช้ระบบให้เป็น เชิญสมาชิกเข้ามาเข้ามาฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจ Oxcash นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจ Oxcash ตอนนี้มันมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วอย่าลืมว่าพวกเราคือหุ้นส่วนทางธุรกิจ นะครับเราคือเจ้าของธุรกิจ นะครับอย่าไปเสียเวลาในการที่อ่าในการที่ไปดูให้ upline ทำให้สำเร็จก่อนหลายคนนะครับไปคิดโอ๊ย upline ยังไม่ทำเลยแล้วฉันจะทำทำไม แสดงว่าถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจของคุณธุรกิจนี้คือธุรกิจของ upline เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ครับ เฮ้ยเราจะทำยังไงวันนี้ให้ทีมงานของเราเติบโตขึ้นมาให้ได้ นะครับไม่ต้องไปสนใจ sideline ไม่ต้องสนใจ upline สนใจที่ว่าทำยังไงให้ทีมงานเรามีรายได้ให้ได้ นะครับแล้วการที่ทีมงานเรามีรายได้เราก็จะมีรายได้ตามด้วย นะครับหลังจากนั้นเข้ามาศึกษาแผนผังการดูการดูใน Oxcash ว่า ผังงานสายงานเป็นยังไงราคาเหรียญเป็นยังไงเหรียญต้องใช้เท่าไหร่ นะครับในการสมัครหรือการที่จะ up slot จะต้องเพิ่มเท่าไหร่ การคำนวณเราจะต้องคำนวณให้เป็นนะครับเอาเบื้องต้นง่ายๆนะครับการเน้นย้ำเรื่องการเก็บรักษาสิบสองคำศัพท์ นะครับเอาง่ายๆเอาเอาสิ่งเหล่านี้แหละ ถามว่าแล้วได้จากไหน ไม่รู้ถามครับไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจ นะครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องโอ้ยเดี๋ยว upline เขาจะสะดวกหรือเปล่าไม่ต้องเกรงใจเรา โทรไปก่อน ถ้าเขายังไม่รับไม่เป็นไร นะครับผมมาโทรเช้าโทรเย็นโทรเช้าโทรเย็นถ้าเช้าไม่รับนะครับเดี๋ยวไปอีกสักนิดนึงถ้าเป็นเร่งด่วนแต่ถ้าไม่เร่งด่วนจะโทรเย็นแต่ถ้าเร่งด่วนเดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือสักสิบนาทีเราโทรไปใหม่ นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพราะเราเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับ เราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เราจะต้องจับมือช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เปิดโอกาสให้กับผมนะครับ ผู้ที่แนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอบคุณอัพพีแอดนะครับ ขอบคุณคุณเอฟบี้ด้วย เดี๋ยววันนี้ได้ขอบคุณท่านโดยตรงนะครับ ในซูมแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันตอนห้าโมงเย็นเนาะในซูมนะครับ ก็ขอบคุณ เอ็ม ซี ผู้เสียสละทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณ เอ็ม ซี เสียงใสพี่โชติกานะครับคืนไมค์ให้ เอ็ม ซี ครับ ขอบคุณครับ